สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟูโซ่ Dump Truck and Excavator วันนี้ก็ยังอยู่ที่บ้าน หินขาวนะครับ งานขุดสระ4 ไร่ครับ วันนี้รถ ดัมเข้าเยอะมากเลยครับ ติดคิวยาวเลย พญายผันสายอ่อนครับฝั่งนั้นยังไม่มีรถเข้าเลยครับ โอ้ นี่ครับ รถจอดรอข้างบนครับ มาแล้ว แมน เข้าเลย ตัก2คันครับ KOMATSU PC130 กับ CAT313D2 gc ครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกมุมหนึ่งครับมุมนี้มองไม่ค่อยชัด สวัสดีครับ โอ้รถไหล บ่น้อยดอกได้ซ้ำเก่าละ ซ้ำเก่า ครับโอ้โหรถรอคิว เยอะครับ ออกแล้วครับ ทหารผันสายเอวอ่อน นี่ครับดูมุมกว้าง นะครับ นี่ครับมาชมมุมนี้ครับ เต็มๆครับ รถรอครับอันนี้ตัวสระฝั่งนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่งคันคู รถดำมารอครับรอคิวเยอะเลย กำลังเร่งงานครับ รถเยอะครับ ตอนนี้รถดำน่าจะ15 คันได้ครับ ก็มารับอันนี้รถนี่คันนี้มาใหม่ครับ เพิ่งซื้อมาวันก่อนครับ FRR 210นะครับ ตัวนี้เครื่อง 4HK 1 210 แรงม้า เร่งงานครับตอนนี้แข่งกับเวลา เต็มแล้วครับ นะครับฝั่งนู้นใส่เยอะนะครับ ทางนั้นวิ่งออกไปข้างนอกนะครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ อัดดินเต็มกล่องครับนะ โอ้ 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 เต็มแล้ว คันนั้นสายแข็งนะครับข้างบนนะ ล็อกกี้ 6HE1 195 แรงม้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ